เฮ้ย อยากได้รถแทรกเตอร์จักคันเงินกะบ่พอโอ้ยนอชีวิต
ซีเรียสหยังอายบ่ได้ยินเขาประกาศตีว่าโชว์รูมวิศวกรแทรกเตอร์เพิ่นนำรถแทรกเตอร์คลาสมาตรฐานจากเยอรมนีประหยัดน้ำมันคักมาให้บริการแล้วตัวบ่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่และอู่ซ่อมมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลทุกขั้นตอน
แล้วไดล่ะ เงินอ้ายบ่ได้มีหลายปานนั่นเนาะ
ออกตอนนี้มีโปรโมชั่นดาวต่ำ 10% แถมมีซอยเงินดาวพร้อม 20,000 บาทและก็ยังผ่อนดาวได้อีกน้ำ
ปาดโถ มาดีทนงละรถเยอรมันนี่นี่แหม
จ้าฝ่าวเด้ออายออกตอนนี้ของแถมเพียบ
มองเก่าเนาะอำเภอวังสามหมอข้างร้านวิศวกรฟาร์มสี่แยกไฟแดงข้างโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอแม่นบ่
จ้าติดต่อเสี่ยอันโทร 095 648 9279 095 648 9279